แล้วผมก็ยุติความสัมพันธ์กับพีพีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยได้บิวกิ้นมาดามใจ ครับผมจีบบิวกิ้นครับ คือไมค์เห็นข่าวแล้ว แล้วก็ คือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับตัวน้องเขาเนาะแล้วก็เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แล้วก็ เอาตรงๆผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่ คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ เขามาโพสต์และคอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วย เวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปเอฟเฟกคนอื่นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องที่จะระวังนิดนึงในการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่างพอมีข่าวก็มีบอกน้องว่าเอ้ยมันมีข่าวนะคือแน่นอนอยู่แล้วคือเราก็ต้องบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้ เราควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผม คือผมกับน้องเนี่ยเป็น friend circle เดียวกันอยู่แล้ว ซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม ใช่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  คือเอาจริงตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จีบใครโอเคนะไม่ได้จีบใครเลย แล้วก็อยากจะโฟกัสที่งานเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีทั้งงานเบื้องหน้า แล้วก็พยายามที่จะผันตัวไปทำเบื้องหลังด้วย แล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกไม่ว่าจะเป็นพวกแบบคอลลาเจน หรือแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่กำลังจะคลอดแล้วก็มีอีกหลาย ๆ ธุรกิจเลยที่กำลังคิดอยากจะทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไมค์อยากจะที่จะโฟกัสที่เรื่องของงานก่อน
ก้อยอะก้อยไปขึ้นรถกับเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวละครเยอะมาก
มันต้องทีเดียวไงมันภาพนานเออ
คือตอนนี้ตัวละคร คือตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยแบบว่าเยอะเยอะจนแบบเดี๋ยวอันนี้ถามถึงใคร
เอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อนเอาก้อย
เอาไปขึ้นรถกับเขาคือผมก็ไปรายการก้อยนัตตี้ดรีมทั่วไปพี่ผมก็แบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
เออไปเป็นแขกนี่เหรอ สรุปว่าตอนนี้โสดนะฮอตมาก
มันคือความฮอตเหรอเนี่ยมันคือความลำบากใจมากเลยนะ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับ ผมโสดครับ ขอร้องครับ การจับคู่แบบว่า
เคมีสาธารณะ
เขาเรียกว่าอะไรเคมีสัตว์เนาะเคมีสาธารณะเหรอ
เขาบอกเราว่าอยู่กับใครก็จะไม่บอกที่มีสาธารณะ
หมายถึงเคมีสาธารณะ มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม คือถ้ามันจะมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็คงจะนึกภาพออกเองเดี๋ยวมันจะมีภาพออกมาเนาะ โอเคเนาะแต่ตอนนี้คือก็ ยังไม่มีนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไมค์พิรัชต์ครับโสดอยู่ครับ คือไมค์ยุ่งมากจนแบบว่าก็ยังแทบไม่ค่อยได้คุยกับคนที่บ้านเนาะแล้วก็กับกอล์ฟเนี่ยคือ จำได้คร่าวๆว่าไป Happy Birthday late หนึ่งวันแล้วบอกกอล์ฟว่าเออโทษนะยังไม่ได้โพสต์รูปเลยแล้วกอล์ฟก็บอกว่า ไม่เป็นไร it's okay bro อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้อันเนี้ยคิดว่าฟังจากปากกอล์ฟเองดีกว่า